สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำ ช่องตองอูลำเพลิน Official FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน FC ถามมาว่า แม่สำเล่าอันกระทรงหุ่นใหญ่อยู่ มันมีเสื้อผ้าใส่อยู่บ่ ชุดหางเครื่องเป็นตาใส่ได้บ่ แม่บอกเพิ่นดูว่าได้บ่ ได้เออ
ได้บ่ได้ก็สิเบิ่งนี่ตัวนี่
เออ เออ เอา เออ
เสื้อเนี่ย
เออ อันนี้ชุด
หมวก
อันนี้ เออ ใส่ดู ใส่บูมันใส่แบบใด เออ ลองใส่
โอ้โห งามเด้ สุดข่อยบาดนี่ไปใส่ด้วยนี่ อันใดแขนมันนี่บาดไป ลงมาไปซักบ่นี่
เอา
ฮะ
เอา เอาไป
นี่
เอาไป
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาใส่เบิ่ง
อะไรแขนมันอยู่ไสบัดนี้ แม่แขนมันบ่มันแขนมันนี่ โอ้ย
ใส่สุดกับ
ท่านกระท่านเด้อบัดนี้เด้อบัดนี้ไปใส่ข่อย
ใส่สุดเป็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ เออ เออ
ใส่บ่ใส่นี่เด้ คนนี้
เออ
มันสิมีอันใส่มีหางบ่หรือใดบ่นี่ล่ะ
อะไรแม่ เออ
โอ้ย ลงมา เดี๋ยวไปใส่ตัวมันสิใส่ได้บ่ดีชุดนี่ ใส่
เออ
ลองดูล่ะ
เออ ลองใส่สุดเบิ่งดู ใส่สีม่วง ใส่สีม่วงเออสีม่วง
ม่วงบ่ เอาเด้อ ข้าเกิดอีสวนข่อยไปจังซี่บ่
เออ
ตายมาถึงสอด
เออ เอาเบิ่งดูสิใส่ได้บ่ เอา เอา
โอ๊ย
หูดได้บ่
สิโหดสิไปวันนี้มันข้าส่งโอ้ยข่อยโหดได้บ่ล่ะบัดนี้ข่อยบ่ได้เปลี่ยนหวะ
มาหูดให้เราดู มาหูดให้เราแน่
ได้อยู่หวะเดี๋ยว บ่ได้ไปเปลี่ยนหวะเปลี่ยนมาแม่
โอ้ย พี่น้อง
บ่ได้ไปเปลี่ยนหวะ บ่เกินหวะ นะ อันไปเปลี่ยนนำไผเนาะบัดนี้เนาะ ได้เปลี่ยน คันข่อยบ่ลองข่อยบ่ฮู้เด้นี่
จะต้องเอาลองก่อน เพราะว่าจะเป็น ไปครูเพิ่นนั่ง ไปครูเบิ่งให้
ใส่มาเปลี่ยนใส่มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนกัน
เอาหูดให้เราลองเบิ่งได้ เราใส่ได้บ่
เกือบบ่ลองเนาะ
หูดสามคนละเด้อแม่ หูดสามคนละเด้อจ้า
นี่
เออ ตัวใดตัวใหญ่เอามาเบิ่ง
ตัวนี้มั้งโอ้ซิปกระแตก
แต่ก็ให้แม่โดมเฮ็ดให้
โอ้ยซิป
เอาใส่เบิ่ง
อันดีก็นี่บ่มีบ่เนาะ หลายปีกว่าเนาะ เอาเด้อนี่เอาลูกลูกละ เตรียมชุดได้เนี่ยเอา เดี๋ยวค่อยเอาไปแก้ค่ะเดี๋ยวค่อยเอาไปแก้
ครูปอว่าเดี๋ยวแก้ให้ ใจเย็นๆ
โอ้ยชุดนี้ใส่บ่ได้มันฮ้อน มันฮ้อนมันใส่บ่ได้
แม่โซแม่สามเป็นปัญหาเรื่องสูทเด้อเจ้า จะมีปัญหาเรื่องสูทเด้อจะต้องฟ้าวให้เพื่อนเอาไปเฮ็ดให้เด้อ
ชุดนี้ใส่ได้ ใส่ได้แล้วใส่ได้ใส่ลอกมึงแล้วแต่ว่าชุดนี้บ่ได้
แล้วใส่แล้วแต่ว่านี่ อันนี้ไปหาไม้ไปหาไม้เอาไปเปลี่ยนเอาชุดนี้ให้น้อง
ไปเปลี่ยนใส่แล้วนี่
เอานี่ไปเปลี่ยนให้เขาเอาชุดนี้ให้เขาเออ
เปลี่ยนใส่ละบาทนี่
ไปหาแม่โดม ไปหาแม่โดม
มันกรอบอย่างนี้กรอบ
<laughs> นี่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 
เฮ้ยป้าตองก็ได้ป้าตองรู้แก้แก่
พี่น้อง พี่น้อง โอ้ยข่อยเมีย เอาหาเบิงเรียกเบิงตัวใดตัวใหญ่ๆเรียกเบิง
ก็ต้องมีล่ะ
เออ
นี่เนาะลองมึง
เออ ลองเบิง มีปัญหาแล้วหนึ่งชุดนะคะ
แต่ว่า
สีม่วงมีปัญหาแล้วนะคะ
แล้วชุดมันใส่ได้
เออ
อึ๊บ
หาที่ให้มันใส่ได้ เดี๋ยวไปแก้ เดี๋ยวครูปอไปแก้ให้ เดี๋ยวแม่โดมแก้ให้ เออ อันนี้ใหญ่อยู่นี่ เออ อันนี้ได้อยู่ เออ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา เออ อันนี้ เออ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดให้ ให้เพิ่นเฮ็ดให้แม่โดมได้เฮ็ดให้
นี่
เออ
รูดอยู่ใส่หลายเป็นที่ตาย
เออ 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 เออเออ
นี่บ่นี่
สีมันตาย
ตาย
<laughs> เดี๋ยวเขาให้แม่โดมเฮ็ดให้
ที่มันตาย ที่มันตายอีหลีหวะ
เออ
เอ้าบ่แม่นอยู่บ่
มันยิ่งยาวไปเลย
ต้องได้หวะ ค่า ซื่อๆดอก ค่าเสือนำ ได้บ่ได้ซุกเข้าไป ตาย
บ่ได้บ่ได้
โอ้ช่วงใดอยู่ช่วงใดช่วงใด
ในเมื่อเอื้อยเอาเจ้าก็ต้องเอาเช่นกันรจนา
เออ
ที่คิดข้าพอบ่ได้
เออช่วงใดไว้อยู่นี่
เอามาเด้อ
เออ
ถึงจะได้ก็ตามสั่งให้เอามาขึ้นมาตีข้อรองว่าตามของเน็ตเย็นของเมืองว่าอีก7 วันข้างหน้า
เออได้อยู่ดอกเออชุดนี้ได้
เออ เออได้อยู่ ได้อยู่ เออ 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 ได้ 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 สุดตัวใหญ่ เออ ได้ทั้งหลังก็ได้
ฟังได้
เออ
โอเคเดี๋ยวดึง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 
เออ <laughs>
เฮ็ดจังได๋
ได้ได้ได้ โอ๊ย ได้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 มันมีหางในชุดนี่
เออ เอาไปบะนี่ไปเปลี่ยนสูท
ลองชุดนั้นก่อน โอ้คันบ่ลองบ่ฮู้เนาะ
ดีเอามาคืน
มีหางนี่คือ มัดปักใส่คอ
เออ
มัดใส่เอว ใส่อะไร เอา มัดคอ ใส่เอวเออจังสิเนาะ
เออ
ได้แล้วก็ฮ้อนมาเนี่ย เสื้อได้เสื้อนะ แวบแวมแวมแวม
แปลว่าไม่มีปัญหาเรื่องชุด เออ
เรื่องชุดแล้ว
ไม่มีปัญหาเรื่องชุดใส่ได้หมดทุกชุดนะคะ
ได้แล้วค่ะ
เออ
นี่
พี่น้องว่าเพิ่นถามมาว่า อันนั้น สิบ่ได้เตรียมหายาดมยาหมองให้ตี
บอ โอ้ยสอบมาหลายมือแล้วบ่
เออ แล่นขึ้นเวทีแล่นขึ้นบ่แม่นต่ำๆเด้เพิ่นว่าเพิ่นเหลียวเบิ่งอยู่
โอ้ย มีอันนี้ละมีเพียงเดียวเนี่ยที่เลียนขึ้นเลียนลงทางนี้
เออเออ
หลังจากนั้นขึ้นข้างขางอย่างเดียวก็ไปคางนั่นคางนึงเพลงนึง
เออ เออ เออ
นอกนั้นขึ้นคางนี่แต่ว่าลงทางนี่บึดเดียวลงมา
เออ เออ
เลียน ลงมาลง
คือสไลเดอร์เลยบ่
เออคือสไลเดอร์เลยู
ฟ้เลยบ่
เออฟิวลงมาเลย แต่ว่ายัง คอยตก คอยลงมา ใส่ชุดได้อยู่ดอก ชุดได้ไว้ชุดดูนี่เอาไปซักก่อนเนี่ย
เออ โอ้เจ้า เอาไปคือว่าไปซักเบิดโลด
ฮะ
ไปซักหมดเลยจ้าทำความสะอาดหมดเลย
มันมีถุงใส่อะใส่
ฮะ
ถุงอยู่ใส่บัดนี้ ถุงปุ๋ยก็บ่มี
เอาไปหาตัวไปหา
กระสอบเขาผู้ใดบ่มีจักสอบ
กระสอบเข่าอยู่ใส่
กระสอบไปเทข้าวสารออกแล้วเอาบ่ใส่จัก
ไปขอพ่อแหลมตีกระสอบเข่า
พ่อแหลมนี่ พ่อแหลมเอ้ยขอยืมกระสอบปุ๋ยได้จักสอบบ่มี อุกอังเนี่ยเนาะเดี๋ยวหอบเมื่อจังไหนล่ะ ใส่ได้แล้วบ่ยาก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 ใส่ได้ละ
เออ เออ เพิ่นเฮ็ดเพื่ออยู่ดอกใส่ใหญ่อยู่สุด
ตั้งที่ใส่หางอีกได้ป่ะเนี่ย
เอาไปแซ่แซ่ก่อนแซ่แล้วทำความสะอาด
มันมีหางอยู่นี่หาง
เออเออ
เสื้อตัวนี้มันใส่ยังเพ่งสิ่งตัวนี้ อุกอังเนี่ยเนาะ
มีแต่สุดโปโปจังสี่โซ่แผ่นหลังเจ้าอยากอายบ่
มันมีสุดนั้นเฮาอยู่แม่นบ่
ฮะ
มันมีเสือนั่นอยู่แม่นบ่
เสื้อบริสุทธิ์
เออ
ฮะเออก็มีอยู่แต่ว่าอายบ่
บ่
ฮะ
โอ้ยจังสิไปอายยังตั้งแต่กี้ข่อยใส่มาหัดใส่กางเกงใน นิ้วเดียวอยู่ปุ่มพ่วงสายยันหั่น
เออ เออ
โอ้ยนิ้วเดียวออดปอด
เด้เห็นเบ
หัดเอาพี่เอาน้อง
เห็นอีตุมีเด้
เออ
ปารุ่นน่ะนะ
รูดนั่นเลยรูดนั่นเลยใส่เสื้อในบ่มีสิบ่มีเสื้อนั่นเด้
เด้เออ เออเออ
บ่มีใส่แต่ถุงน่องแล้วก็เสื้อหัดเอาเน้น
เออ เอาสุดเขาคือหลายเพลงอยู่เจ้าคือได้หน่อยๆสุด
ใส่น่ะ จักยังบ่ทันพอ
เฮ้อ
มีเท่านี้ล่ะแต่ก่อนน่ะมันยังจะหาอีกอยู่
บอกคือเต้นหลายเพลงอยู่คือสุดคือมีสำเนีย
เพลงเดียวเพลงโซ่วงโซ่วงอันนี้ เพลงโซ อันนี้สงสัยแม่นั่น ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
ฮะ
ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องแน่
โอ้
ถ้าสิแม่นใส่หาคนยังสิบ่ได้หาอีก อันนี้สิแม่นสุด
บ่ คือเต้นหลายเพลงอยู่สอ คือมีเห็นมีสามชุดหนึ่ง สี่ชุดหนึ่ง
สี่ชุด จังว่าเพิ่นก็พันหาอีก เนี่ยเขาก็มีเท่านี้คือกัน สี่ชุด
ลูกไผ่ไปใส่
ไปใส่ลูกไผ่บ่
ไปเบิ่งดู ลูกไปหาเบิ่งลูกไผ่ดู ลูกไผ่ไปใส่ ไปทำเป็นหยัง คือบ่มาเบิ่งแยง
อาศัย
เออ
หมู่บ้านเรียกด้วย เรียกด้วยว่า
คือบ่มาดูแลแม่ย่า
<laughs>
โอ้ย เอาจากของมากินมาของ มีหน้าที่กัน
สิให้ใส่ยังไง
ของเจ้าของอยู่เบิ่งแน่นี่
จับเอา จับเอา
ของอยู่ 8 เดือน 9 เดือน
เลี้ยงเขาจักหน่อยเลย
คือบ่ดูแลแม่ซื่อ
อย่าให้ได้อยู่โดนเด้อ
เป็นตาเปิดโตบ่
บ่ มื้อนี้เขาเอาไปแล้ว มันเปิดโตก่อนแล้ว แต่ว่าสิมาเอิ้นมันให้คุยกันล่ะ แต่ว่าพอดีให้อันนั้นบอก
เข็มสิแทงมือเด้อ เข็ม เข็ม
บาทกันแท้เขาใส่เบิ่ง
กับพ่อกับแม่กับพ่อกับป้ากับ
โอ้ย เข็ม เข็มสิแทงมือได้นี่
ทางมือบ่ยาก ทางยาง
เขาเจ้าเองคือหมอปลา บ่เป็นหมอโรงเรียนไหน
เดี๋ยวสิมาให้
คนดีหมอปลา
มันนี่
ว่าอันใดกินเป็น
โมเดโมเด
มาจับนม มาใส่มาจับนม บ่มีใครจับเด้อ
โรโซ่
โอ้ยกระสุน
โรโซ่
น่ะ
กางเกงในชนิดเดียวที่คุณสามารถดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาวโซดาได้
เอาอันนี้โอ้ข้อไม่ยาก
เฮ้ย
เออ เอา
โอ้ย แม่นผิดก่อน
มันเด็ดๆ
เบิ่ง สุดม่วงใส่บ่ได้ สุดม่วงใส่บ่ได้ เปลี่ยนสามเที่ยแม่
ขอกราบสมมติแป้งสถานของคุณ
เดี๋ยวว่ามันจะมาหัดข้อตาย
บ่ ผ่าหลัง
ซึ่งตัวของผมนั้น
เอามาใส่หยัง ต้นโพ
ผู้ที่ตอบคำถามจากเมื่อวันเกิด
มาใส่ตา
ที่
โอ้ยงาม
พอเราเป็นคนมักม่วนเนาะ เราม่วนตลอด 24 ชั่วโมงแม่ เราหัวตลอดแม่
เออ บ่มีกระจกไงอ่ะ เอาให้แม่ย่าซะนี่
พี่เบิ่งเจ้าของอยู่บ่ได้ อันนี้แม่มันงามอยู่บ่
งามอยู่
งามบ่
เอาไว้จะไปเฮ็ด
อันนั้นคือว่าบ่มีกระจกสั่น เอามาแต่
เห็น นี่
อันนั้นไปจ่มว่าบ่เห็นกระจก เอามาให้แม่ย่า แต่แม่ย่าบ่มี
เห็นไหมของอันนี้
แม่ย่าบ่มีกระจก
400
อันนั้น 500
เออ เออ
มา
เอามาแลกกัน
มาแลกกัน เอามา มันจะตีนเตะ
เอาขึ้นไปที่เราจะใส่บ่ได้ เอาไปเฮ็ดหยัง
ใส่บ่ได้
ใจจริงๆ นะ ผู้หญิงกินก็ไม่สน เรามันคนจน มันคนจน มันคนจน เราคนจน คนจน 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 เราคนจน
ปาด แปลว่าแม่สามจอยก็ฉัน ตัวกระสัน สู้ฉันด้วยนี่
เป็นซั่นบ่
เออ
มันเต้นลง เตยลง เตยลง
แปลว่าแม่สามจอยก็ฉัน ฉันอ้วน คนอ้วนเนาะ
งามอยู่จ้ะ เออ แม่แล้วเจ้าของนั่นน่ะ บ่ได้หยังจักอย่าง ตามสุดตัว
ถอดให้เราแน่ เข็มสีทางเด้อนี่ดิ เข็มนี่นี่
อ้าย เข็มน่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ย
มันนี่สิหยอล้มออกให้ มันนี่สิหยอล้มออกให้
ออด ออด
มันจะหยอล้มออกให้
เข็ม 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 ไม่จับ
บ่จับดอก
ไม่ เขาเอาไว้ให้ลูกชาย ต้องฮักลูกไผ่ เอา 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 ขาดของสันพอดีละบัดนี้ เอา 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 โอ้ย เว้านัวหัวม่วนกันหลายพี่น้อง ไม่มีปัญหาเรื่องชุดนะคะ ชุดใส่ได้หมดทุกชุดนะคะ เออ ต้องขยาย
โอ้ย บ่ได้ขยายจักชุดเด้อ ลองใหม่แล้ว เปลี่ยนแล้ว บ่ได้ขยายจักหน่อย
เออ
แล้วใส่ได้เบิด
ใส่ได้หมดทุกชุดนะคะ
รองเท้าเพิ่นก็สั่งให้แล้ว แต่ยังบ่ทันได้มา
เออ
บ่ได้นั่นก็เพียงแต่ว่าบ่ได้มาเลือกเบิ่งนั่นคักๆ ซื่อๆ เนาะ
เอาฝากกด
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้าเด้อ ฝากติดตามเด้อจ้า ช่องยูทูบ
ตอง
ตองยูทูบ
ลำเพลิน
ลำเพลิน
Official พ้อกันใหม่คลิปหน้า โปรดติดตามชีวิตแม่สามสาวแดนเซอร์ อายุ 52 ย่าง 53
แดนเซอร์วัยชรา วัยทอง วัยทองคุณเพชร ที่บอสบ้านแหม วัยทอง
อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีค่ะ